เอ่อแมนยูดูเหมือนมีอะไรแปลก ๆ ไปนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ดูเหมือนเคลื่อนไหวเร็วเฉียบขาดขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ย ได้มาเตอุสคุนยาจากวูฟส์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีข่าวแบบเข้มข้นมาก ๆ กับไบรอันเอมเบอโมของเบรนท์ฟอร์ดอีกคน แถมเรื่องบรู
Bruno Fernandes has turned down generational wealth.
โน่แฟร์นันเด สอีก ที่มีข่าวว่าปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากซาอุดิโปรลีกไป มันเกิดอะไรขึ้น
This is the place I want to be.
ถ้าจะให้ ชี้ไปที่ปัจจัยสำคัญสักอย่างนะคะ ก็น่าจะเป็นการเข้ามาของคนคนหนึ่งค่ะ คือคริสโตเฟอร์ วิเวลเขาเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาคนใหม่ หรือ Director of Recruitment
ช่วงที่อยู่กับ Red Bull นี่แหละใช่ไหมครับ ที่ผลงานเขาชัดเจนมาก โดมินิกโซบอสไลยอสโก กวาดิโอ เบนจามินเชชโก คาริมอดิเยมี
ใช่หมดเลยค่ะ
เออร์ลิงฮาแลนด์
ที่แจ้งเกิดหรือถูกขายตัวทำกำไรมหาศาลจากซัลซ์บวกหรือไลป์ซิกในช่วงนั้นสิคะ พวกนี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากโซโบสไลการย้ายทีมแค่ สอง ครั้ง มันสร้างมูลค่ารวมกันได้ถึง หนึ่งร้อยหก ล้านยูโรซัลซ์เบิร์กไปซื้อโซบสไลมาจากฮังการีด้วยค่าตัวแค่ประมาณ ห้าแสน ยูโรเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ส่งโซโบสไลไปเล่นให้ลีเฟอริงอยู่พักหนึ่ง ตอนนั้นไลป์ซิกจ่ายค่าตัวให้ซัลซ์เบิร์กไปราวๆ สามสิบหก ล้านยูโร พอโซโบสไลไปเล่นให้ไลป์ซิกได้ไม่นาน จนสุดท้ายลิเวอร์พูลก็มาซื้อต่อไปในราคาประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรืออย่างเคสอื่น ๆ ที่วิเวอร์ซิลมีส่วนร่วมเช่นกวาดิโอ ที่ไลป์ซิกซื้อมาจากดินาโมไซเกรบประมาณ สิบแปด ล้านยูโร แล้วก็ขายให้แมนซิตี้ไป เก้าสิบ ล้านยูโร หรืออย่างเบนจามินเชชโกที่ซอลซ์บวกซื้อมาน่าจะแค่ สองจุดห้า ล้านยูโร แล้วก็ขายต่อให้ไลป์ซิกไป ยี่สิบสี่ ล้านยูโร แล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมอีกด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรบวกๆ
แล้วถ้ามองไปที่การซื้อขายล่าสุดของยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ นอกเหนือจากดีลคุนยา หรือข่าวกับเอมเบลโมที่เป็นนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ย มันมีดีลไหนอีกบ้างไหมครับ ที่ดูเหมือนจะสะท้อนแนวทางหรือลายเซ็นของวิดเวลชัดเจน
มีหลายดีลเลยที่เป็นการมองไปที่อนาคต เอเดนเฮเวนแล้วก็มีชิโดโอปิมาจากอาร์เซนอล
แล้วก็มีเซกูโกเน่ที่พูดถึงไปแล้วที่มาจากมาลี
แพทริกดอกูเลเช่ในอิตาลี
ดูเป็นแนวทางที่มีเหตุมีผล และมองไปที่ระยะยาวมากขึ้นนะครับ
ซึ่ง
We are very aware of what the fans been doing for us.
อันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ INEOS และทีมงานใหม่ พยายามจะเข้ามาแก้ไขใช่ไหมคะ
Always been by our side.
โดยมีบุคคลอย่างคริสโตเฟอร์วิเวลเป็นเหมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญภายใต้โครงสร้างการบริหารใหม่ที่นำโดย INEOS
And it's time for us to pay back.
แต่ก็ต้องย้ำว่าเวเวลไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างใหม่ทั้งหมดภายใต้ INEOS อย่างที่บอกคือมีเจสันวิลคอกส์คอยดูภาพรวม ซึ่งวิลคอกส์เองก็ขึ้นชื่อเรื่องสายตาในการมองหาพรสวรรค์มาตั้งแต่สมัยอยู่แมนซิตี้แล้ว
ครับ
แล้วก็มีโอมายเบอร์ลา
We want to do something special in a special team.
ดาที่เป็น ซี อี โอคอยวางนโยบาย มีทีมงานของ INEOS เองที่เข้ามาช่วยดูเรื่องโครงสร้างการเจรจาต่างๆ มันเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมมากขึ้นค่ะ
ซึ่งมันต่างจากในอดีตพอสมควรเลยนะครับ
อันนี้น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ซึ่งคำตอบก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ